สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่าง มุมรอบจุดศูนย์กลางกับความยาวส่วนโค้งของวงกลม1หน่วย หลังจากที่เราได้ทบทวนในเรื่องของมุมรอบจุดศูนย์กลางและก็ความยาวส่วนโค้งของวงกลม1หน่วยนะครับวันถ้าเราครูจับวงกลม2วงกลมที่เป็นความยาวส่วนโค้งกับวงกลมที่เป็นมุมรอบจุดศูนย์กลางมาซ้อนกันมันจะเป็นยังไงนะครับมาดูนะครับวัดในทิศทางปกติก่อนนะครับเอาเป็นมุมรอบจุดศูนย์กลางก่อนแล้วกันนะครับ90 180 270ครบ1รอบ ครบ1รอบ360องศา ทีนี้มาดูความยาวส่วนโค้งนะครับ ความยาวส่วนโค้ง ความยาวส่วนโค้งจากจุดเริ่มต้น มาจนถึงมุม90องศายาวเท่ากับพายส่วน2หมายความว่าความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุม90องศานี่นะครับมันรองรับมุม90องศาความยาวส่วนโค้งนี้ยาวเท่ากับ พายส่วน2นะครับต่อไปถ้าเราวัดความยาวส่วนโค้งมาจนถึง มุมรอบจุดศูนย์กลางที่เป็น180องศาเนี่ยนะครับมุมรอบจุดศูนย์กลางตรงนี้ เป็น180องศาความยาวส่วนโค้งความยาวส่วนโค้งเส้นนี้ยาวเท่ากับพายส่วน2 2ครั้งใช่ไหมครับก็คือพายมันเราจะมาเขียนไว้ที่จุดปลายของส่วนโค้งนะครับนั่นหมายความว่าความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุม180องศายาวเท่ากับพาย เช่นเดียวกันนะครับความยาวส่วนโค้งที่มันรองรับมุม270องศาก็จะยาวเท่ากับ3พายส่วน2ความยาวส่วนโค้ง1รอบพอดีรองรับมุม360องศายาวเท่ากับ2พาย อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่าง มุมรอบจุดศูนย์กลางกับความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุมรอบจุดศูนย์กลางทีนี้เราไปดูมุมย่อยๆนะครับดูมุมย่อยๆ เอามุม45องศาก่อนแล้วกันวัดในทิศทาง ทวนเข็มนาฬิกานะครับอันนี้45องศา ความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุม45องศาก็คือความยาวส่วนโค้งนี้ครับซึ่งเราเคยวัดไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเราแบ่งครึ่งพายส่วน2ก็คือจะยาวเท่ากับ พายส่วน4นั่นหมายความว่าความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุม45องศาจะยาวเท่ากับพายส่วน4ใช้ความยาวส่วนโค้งเป็นสีน้ำเงินนะครับพายส่วน4ต่อไป90ก็ความยาวส่วนโค้งก็พายส่วน2นะครับ ต่อไปมุมรอบจุดศูนย์กลางครับมุมรอบจุดศูนย์กลาง45 3ครั้งเป็น135ทีนี้มาดูความยาวส่วนโค้ง ความยาวส่วนโค้งก็ พายส่วน4กี่ครั้งครับ พายส่วน4 3ครั้งก็เป็น3พายส่วน4ความยาวส่วนโค้งก็พายส่วน4 1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง เอาไปมุมรอบจุดศูนย์กลาง พายส่วน4มุมรอบจุดศูนย์กลาง45องศา4ครั้งก็180พายส่วน4 4ครั้งก็4พายส่วน4ตัดทอนลงได้พาย ไปมุมรอบจุดศูนย์กลางนะครับ45มาถึงตรงนี้นะครับ180เลยมาอีก45ก็เป็น225ความยาวส่วนโค้งพายส่วน4กี่ครั้งครับ1 2 3 4 5 5ครั้งใช่ไหมครับก็คือ5พายส่วน4ต่อไปก็เป็น3พายส่วน2นะครับ ครูไม่ขออธิบายนะครับมุมต่อไปครับมุมต่อไป ก็คือวัดจาก270เพิ่มมาอีกเท่าไหร่ครับเพิ่มมาอีก45ก็เป็น315ความยาวส่วนโค้งก็ วัดจาก3พายส่วน2อันนี้ก็คือพายส่วน4 1ครั้งเห็นไหมครับพายส่วน4 2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5แล้วก็6ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ7นะก็คือ7พายส่วน4ต่อไปก็8นะครับ8พายส่วน4 4 1 4 2ตัดทอนลงก็ได้2พาย ยังเหลือเส้นประสีดำครับเส้นประสีดำ ตอนนี้ก็คงพอจะเข้าใจแล้วนะครับเส้นประสีดำนี้เป็นมุมรอบจุดศูนย์กลางส่วนละ30องศาลงมุมรอบจุดศูนย์กลางก่อนแล้วกัน30 60 90 120 150 180 210 240 270 300 330แล้วก็360ทีนี้ความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุม30องศา ส่วนโค้งนี่ยาวเท่าไหร่ครับยาวพายส่วน6พายส่วน6พายส่วน6 1ครั้งใช่ไหมครับ1ครั้ง พายส่วน6 2ครั้งก็เป็นพายส่วน3 3ครั้งก็ได้พายส่วน2ใช่ไหมครับ4ครั้ง4พายส่วน6ทอนลงเหลือ2พายส่วน3ทอนลงเหลือ2พายส่วน3 4แล้วนะครับ5ใช่ไหมครับ5พายส่วนแล้วครับพายส่วน6 6พายส่วน6ทอนลงได้พายต่อไป7พายส่วน6 8พายส่วน6ทอนลง4พายส่วน3 9 9พายส่วน6ทอนลงได้3พายส่วน2อันนี้10พายส่วน6ทอนลงก็5พายส่วน3 11 11พายส่วน6แล้วก็12ครบรอบ12พายส่วน6ทอนลงก็ได้2พาย ครับก็ให้นักเรียนไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็อาจจะดูคลิปซ้ำ หรืออาจจะไปลองไปดูคลิปอื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ